คืนที่แมวฟูหลับและตื่นในโลกที่ไม่มีใครรู้จัก แมวฟูตื่นขึ้นมาบนก้อนเมฆหลากสีที่นุ่มเหมือนสายไหม เสียงเพลงดังลอยมาพร้อมกับยูนิคอร์นสีขาว มีแผงคอสายรุ้งปรากฏตัว ถ้าเธออยากกลับบ้าน ต้องไขปริศนาทั้งสามข้อให้ได้ อะไรเอ่ย มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ อ่อนโยนแต่ทรงพลัง เฉลย ลม เมื่อไขปริศนาแรกได้ เมฆสายไหมกลายเป็นสไลเดอร์ พาแมวฟูลงมาสู่ป่า ที่ต้นไม้เป็นอมยิ้มใบไม้เป็นเยลลี่ ในป่ามีม้าน้อยอีกตัวรออยู่ และถามคำถามว่า ในดินแดนนี้มีลูกอมพิเศษซ่อนอยู่หนึ่งชิ้นที่ไม่ละลายแม้เจอแดด เพื่อนๆมองดีๆสิ อยู่ตรงไหนเอ่ย เฉลย แมวฟูเดินมาถึงแม่น้ำฟองสบู่ แต่สะพานหายไป เหลือเพียงก้อนเมฆลอยอยู่ มียูนิคอร์นอีกตัวโผล่มา พร้อมเงาสามเงาบนพื้น ยูนิคอร์นพูดว่า ในเงาทั้งสามเงา มีแค่เงาเดียวที่เป็นของจริง ดูดีๆนะน้องๆ เฉลย แมวฟูตอบถูกทุกข้อ ดินแดนก็เริ่มสลาย ยูนิคอร์นยิ้มให้และพูดเบาๆว่า ความกล้าและความคิดดีๆในตัวเธอ จะนำทางกลับบ้านได้เสมอ แม้ในโลกแห่งความฝัน ข้อคิดจากเรื่องนี้ จินตนาการสำคัญก็จริง แต่ความคิด ความกล้า และการลงมือทำในโลกจริงก็สำคัญไม่แพ้กันนะ